Macbook นะครับ สิบหก นิ้ว ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวโมเดล สองสี่แปดห้า ตัวนี้เมนบอร์ดช็อต เปิดไม่ติด มาดูกันว่าอะไรเสีย เราซ่อมได้นะครับ จากที่เราเจอนะครับค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวโมเดลใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น สิบสี่ นิ้ว สิบหก นิ้ว สิบสี่ นิ้วก็จะเป็นตัว สองสี่สี่สอง สิบหก นิ้วตัวนี้ปี ยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็น สองสี่แปดห้า เท่าที่เราเจอก็อาจจะเกิดมาจากพวกอุปกรณ์ภายนอก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว hub อะแดปเตอร์สายชาร์จ hub ก็คือตัวตัวกลางระหว่าง Connect Type C to LAN หรือไม่ก็ชาร์จ หรือไม่ก็พวก เอช ดี เอ็ม ไอ การ์ดต่างๆ มีผลหมดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าอุปกรณ์พวกนี้ ไอ ซี หรือว่าชิปต่างๆเนี่ยไม่มีคุณภาพเนี่ยมันจะทำให้ไปรบกวนในส่วนของชุด นี่มันจะเป็นชุด ไอ ซี ชาร์จ นี่ชุดไอไฟ ยี่สิบ โวลต์เนี่ย ตัวนี้ชุดนี้สำคัญมาก ตัวนี้จะเป็นตัวตรวจสอบก่อนเพื่อนเลย ถ้าตัวนี้อุปกรณ์ไม่ดีช็อตไหม้ก็จะทำให้ตัว ไอ ซี ชาร์จ ยี่สิบ โวลต์เนี่ย ไอ ซี ยี่สิบ โวลต์นะฮะ ไอ ซี ยี่สิบ โวลต์เนี่ยเสียก่อน มันก็จะทำให้เครื่องเปิดไม่ติด ชาร์จได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะ รุ่นนี้ก็อุปกรณ์บนบอร์ดก็ built-in มาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว NAND พื้นที่ความจำ ซี พี ยู การ์ดจอ on board ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ไอ ซี Power ตรงนี้ก็จะมีฮาร์ดดิสก์ที่แยกออกมา อุปกรณ์ Wi-Fi ทุกอย่างวางอยู่บนบอร์ดทั้งหมดพวกพอร์ตต่างๆ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าภาคไหนที่เสียตัวหลักๆที่เราเจอนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นพวกชุด Audio นะครับ ชุดไฟ พี วี Bus ชุดไฟหลัก ชุดไฟชาร์จ ชุดไฟ ยี่สิบ โวลต์นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยที่มีปัญหาสำหรับเครื่องก็คือชุด Audio พี พี สาม วี แปด A on นะครับ นี่ก็จะเป็นชุดชุดตัวพวกนี้ทั้งหมดที่มีปัญหาถ้าชุดใดชุดหนึ่งช็อตหรือลายวงจรใดวงวงจรหนึ่งช็อตเนี่ยก็ทำให้บอร์ดเนี่ย on ไม่ได้เลยพึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีลายไฟ C ชุดนี้ หนึ่ง สอง สาม ชุดนี้นะที่ช็อตเวลาวัดเนี่ยก็จะไม่มีค่าจะมีเสียงความต่อเนื่องคือตีตลอดนะฮะไม่มีค่าแบบนี้ อันนี้จะได้ค่ากลับมาประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่งแปดห้า นะประมาณนี้ เดี๋ยวเราใช้ สายดำวัด อันนี้ ground อ่าอันนี้ นะครับนี่ ก็ได้ค่ากลับมาหมดแล้วเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย จุดนี้เนี่ยจะ วัดเสร็จปุ๊บจะมีความต่อเนื่องคือ แบบนี้เลยนะตีดแบบนี้ นี่ เหมือนมีการช็อต นะหลักๆตัวนี้ก็แก้ไขไปเรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะมีชุด ซี อาร์ เจ็ดหกเจ็ด ซี อาร์ เจ็ดสามเจ็ด ซี อาร์ เจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับที่มีปัญหา เนี่ยชุดพวกเนี้ยสามตัวเนี่ยช็อตตก ground หมดเลยก็จะทำให้ลายไฟที่เป็น พี พี สาม วี แปด เอ โอ เอ็น นะครับมีปัญหาอ่ะ ตัวนี้เราก็มาสรุปงานกันประมาณนี้สำหรับรุ่น สิบหก นิ้ว สองสี่แปดห้า ตัวโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะเดี๋ยวเรามาประกอบลงเครื่องกันนะครับ อ่ะเราก็ มาประกอบลงเคสกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคลิปในการสรุป งาน นะครับไม่ใช่เป็นคลิปในการแกะประกอบตัวนี้เป็นบอร์ดค่อนข้างใหญ่และแพรค่อนข้างเยอะเวลาประกอบต้องระมัดระวังนิดนึง ตัวขั้วแบตเตอรี่นะครับเพื่อตรวจสอบ น็อตแบตนะครับกับ trackpad ใส่ไปก่อน นะฮะตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยใส่น็อตแบตทีหลัง แล้วก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง เมื่อได้ประมาณนี้แล้วเราเรายึดน็อตประมาณสัก สี่ห้า ตัวก่อนยึดน็อตไปก่อนบอร์ดจะได้ไม่บิดงอไปมาเพราะบอร์ดตัวนี้บอร์ดค่อนข้างใหญ่ ส่วนรายละเอียดต่างๆเราค่อยมาประเก็บรายละเอียดทีหลังนะครับเดี๋ยวเรามา test กันก่อน ตามด้วยแพร trackpad สุดท้ายอ่ะ นี่รู Apple มาแล้วนะครับ เสียงมา ตัวชุดไฟ ยี่สิบ โวลต์ นะครับอะแดปเตอร์ทำงานก่อนหน้านี้ไม่ทำงานเลย ประมาณนี้ นะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเราไปเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง แล้วก็ส่งลูกค้านะครับ สำหรับ MacBook Pro สิบหก นิ้ว สองพันยี่สิบเอ็ด จบเป็นอันเรียบร้อยสำหรับซ่อมเมนบอร์ด เพราะว่ารุ่นนี้เปลี่ยนเมนบอร์ดราคาค่อนข้างสูง ท่านใดที่มีปัญหาติดต่อเราได้นะครับ ฝากลิงก์ไว้ด้วยตามนี้ คลิปนี้ผมอานนท์กับเจ้าเครื่องนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ